ปรด็นเมื่อกี้นี่ก็ไปกราบหลวงปู่ไปเป็นนวดขานวดแขนถวายท่านให้ท่านอารมณ์ดีก็ให้ท่านคุยอันน้นคุย,อ,คยอันนี้หลกูกหลานไปหาท่านก็สบายใจท่านก็เด้ระบายอารมณ์อะไรต่ออะไรต่างๆทำให้เกิดความสบายแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไปบ่อย สวันสี่วันห้าวันเจ็ดวันจะได้ไปสักทีหนึ่งไปกราบคารวะท่านและก็ไปนวดขาถวายท่าน <c oughs> ตอนนี้พวกเราก็ได้สถานที่เหมาะสมสถานที่เหมาะสมก็ได้แก่ตึกหลังนี้หรือศา,าลาหลังนี้ดีมาก ิจารณนาดูแล้วว่าดีที่สุดคือมาเปียบถึงยุคสมัยกนนันโนทนที่อยู่กับหลวงปู่กันฑ์พุทเทละหรืออยู่กับหลวงปู่ฟันหรืออื่นๆสมัยนน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักหลวงปู่มันกับสำนักหลวงปู่ฟันเนี่ยซึ่งเป็นสถานที่อยู่แล้ว บำเพ็ญกันเป็นกลุ่มเป็นเป็นกลุ่ม,เป,มเป็นก้อนดีเมื่อคิดถึงสมัยเขาไปสู่สำนักหลวงปู่มันใหม่ๆมีกอภยัยดังที่เราสู่ฟังไม่ไผ่ฉะนั้นรีกเราไม่ไผ่ไล่มันขึ้นไปแล้วมันจะนอนลาอลงมาแล้วก็มีไม้ค้ามว้เข้าไปอยู่ข้างล่างแล้วก็แดดไม่มีเลย สายขาวขาเขาว,ขาวพันเนรวมกลุ่มกันอยู่สิบองค์ยี่สิบองค์อยู่ได้สบายๆเพราะที่คขกกว้างถึงนันทรายขาวสะอาดถึงแม่แเราจะพระอาบน้มเนี่ยปูราบกระดินนั่นสมาธิแล้วลุกขึ้นสบัดสะบัดกระลุดหมดไม่เลอะไม่เปอนี่หมายถึงหน้าแรงไม่ได้หมายถึงหน้าฝน สิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรหมู่คณะอยู่ด้วยกันยี่สิบสามสิบองค์เนี่ยองค์นั้นเดินจะกลมองค์นี้นั่งสมาธิทำกันอยู่อย่างนั้น,นทุกองค์รู้สึกว่าอำนาจจิตหรืออำนาจสมาธิที่ทำได้ของแต่ละองค์มันเป็นการจนกันและกอมกันโดยถ้าจะมองอีกอย่างหนึ่ง ะเท่าก็นวาชวนให้เราขยันอยากทำอยากนั่งอยากเดินพอจะพักจะพรก็เสียดายเห็นหมู่คณะยังเดินอยู่นั่งอยู่มันก็อยากจะเดินอยากจะนั่ง <c oughs> น,นเมื่อทำอยู่อย่างนี้จิตเป็นสมาธิได้ไง่ายคือจิตที่เป็นสมาธิได้ไง่ายก็มาจากหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็บอำนาจของสมาธิอำนาจจิตของแต่ละท่านแต่ละองค์มันกลมกันแล้วมันคุ้มกันทําให้สมาธิเป็นไปได้ง่ายอันนี้เป็นหลักเพราะนั้นในเมื่อจะมองถึงยุคนั้นกับสมัยนี้ของเรานี่เหนือกว่าคือสถานที่สบายกว่าใครจะประกอบใต้ต้นไม้ วามสบายยังสู้ตึกหลังนี้ไม่ได้คืออยู่ใต้ต้นไม้หน้าฝนฝนมาไม่สะดวกแต่อยู่ที่นี่สะดวกมากฝนตกเราก็ไม่อุทธรร้อนใจเราอยู่สบายอันเนี้ยในก,กนระจกฤดูนี้เป็นฤดูการบรษา,าพระภิกษุสามเณรกลรวมกลุ่ม แม่ขาแม่ทีผู้ปฏิบัติธรรมก็รวมกลุ่มกันเช่นกันในเมื่อพวกเราลงไปอยู่รวมกันมากๆการเดินอย่ากงกรมการนั่งสมาธินี่ก็น่าจะทําได้ดีพอองนั้นก็เดินอง์นี้ก็นั่งคนนั้นก็นั่งคนนี้ก็เดินทําไปทํามาในเมื่ออํานาจของจิตมีสมาธิมีของแต่และท่านมันก็ไปกล่อมกันเอง ผู้ที่จิตใจฟุ้งซ่านก็เลยสามารถตลอมจิตของตัวเองให้อยู่ในวงแคบได้เป็นอย่างดีผู้สามารถตลอมจิตของตัวเองอยู่ในวงแคบดีแล้วยิ่งสามารถทําให้ได้ดีขึ้นสมาธิอย่างลึกลงเป็นลําดับสามารถทําอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้ดีขึ้นอันนี้เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ขอให้เอาจริงๆ บรรดาแม่ทั้งหลายผู้นำพาลูกๆหรือน้องๆทั้งหลายปฏิบัติเขาขอเอากันให้กินให้จังตอนนี้ก็ได้เอาเตียงเอาไปวางไว้แล้วหลายตัวในเมื่อเดินจะกลมแล้วทำสมาธิแล้วเหนื่อยอยากจะเอ็นกายบ้างก็ย่อมเอ็นได้หรือท่านผู้ที่มุ่งอยากจะอยู่ที่นี้ตลอดคืน ไม่สะดวกในการลงมาจากทางไกลที่จะมาทําวัดตอนตีสี่เราจะอยู่ข้างล่างก็มีเตียงวางให้แล้วสะดวกอันนี้ดีเหลือเกินน่าเอาราแล้วขอให้แม่ทั้งหลายพยายามพาลูกประพฤติปฏิบัติกันจริงๆเอากันให้จริงเอากันใน,น้จัให้ได้รับผลแต่ต้องพยายามอธิบายหลักแนวคิด ให้อยู่ในกรอบแห่งธรรมะคิดได้เป็นธรรมะคือเราคิดในสิ่งที่จะเกิดความเศร้าส,สลดให้จิตมองเห็นสภาพความเป็นจริงของโลกให้ยอมรับต่อสภาพความเป็นจริงไม่ใช่คุยกันใน้จิตฟุง้งซ่านฟุ้งเฟอ้อไปตามโลกวิสัยให้มองสภาพความเป็นจริงทุกอย่างเข้าสู่ความไม่เที่ยงโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง เราไม่จําเป็นจะต้องไปตําลามาการอ่านหนังสือมาอา่านต้องว่าไปตามตําลายไอ้ตำราเนี่ของจริงจริงคือธรรมะคือของจริงไอ้ของจริงจริงเนี่ยเราได้ประสบกันอยู่แทบทุกวันคนตายเราก็เห็นคนไม่ทุกข์ก็เห็นในระหว่างพวเมียตายจากกันก็ดีพ่อแม่ตายจากลูกลูกตายจากพ่อแม่คนรวยกลับมาจนคนจนไปรวย หลายๆอย่างที่เราจะ้ประสบมาทั้งหมดสุดแท้แต่แม่จะมีความฉจาิน้องนำมาสอนลูกหรือน้องของตัวเองให้เข้าใจสภาพความเป็นจริงของโลกว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็อยากมาเกิดกันเลยเราอยากมาเกิดกันเพื่ออะไรอะไรมันดีนักในโลกนี้โลกนี้ที่เราเกิดมาแล้ว เรามีความสุขบ้างรือนอกจากจะไปะยึดแอ่ความทุกข์มาเป็นสุขมองจริงๆแล้วมันทุกข์ทุกข์ตั้งแต่เกิดมาหลุดออกจากก้นแม่มาก็เอาแล้วทุกข์แล้วหลุดโปก๊กออกมาก็ร้องแบ้ทันทีเลยอารมณ์แรกก็ร้องแบ้ทันทีเขามีสุขแล้วเขามีทุกข์ถ้าเขามีสุข,ขเขาคงไม่ร้องเขาก็ร้องแบ้ของเขาขึ้นมา อไปก็เหมือนกันพูดกึนไม่ได้หิวก็ไม่รู้เจ้เอายัางไงก็ล้องลูกเดียวหิวเออมันทุกข์ตั้งแต่นู้นมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาเป็นเรื่คับไม่ใช่ทุกข์แต่เพราะเราพ่อแม่ก็ทุกข์ด้วยก็ทุกข์เพราะเราเกิดมานั่นเองท่านจะต้องฝนปฏิบัติเอาใจใส่ประคับประงมจนกว่าเราจะรอดมาเป็นคนได้โอ้โหท่านก็เหนื่อยไม่รู้จะเหนื่อยอยังไงท่านก็ทุกข์ ยิ่งเราเก็บไข่เด็ป่วยเข้าไปโอ้โหท่านก็กลัวลูกจะตายกวนกระวายดิ้นลนทุ่มเทชีวิตจิตใจแม้แต่เงินทองที่สะสมได้มาก็ยอมเสียสละเพื่อลูกเมื่อลูกหายกันมาแล้วก็ดีใจดิ้ลรนหาเงินต่อเราเองก็มีทุกข์ตั้งแต่เกิดมาอย่างนั้นพ่อแม่เราก็มีทุกข์ตั้งแต่เราเกิดมาต่อมาพอเราโตมาหน่อยก็มีแต่ฟามเป็นห่วงเป็นใย ห่วงหลายสิ่งหลายด้านหลายทางสารพัดแต่จะห่วงยิ่งเติบโตขึ้นมาก็ยิ่งเป็นห่วงในการไปมาอาจจะตกก็ได้อาจจะตกม้านอาจจะวิ่งไปชนน่นชนนี่เสียอวเยวะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นห่วงโตขึ้นมาแล้วส่งไปโรงเรียนแล้วก็โตนแต่กลัวแต่ลายกลัวก็จะจับก็เรียกข้าวไทยกลัวก็จะจับไปขายกลัวสารพัดกลัว แต่เมื่โตขึ้นมาอีกหน่อยก็กลัวจะไปติดพึ่งติดหุงเป็นไปในทางที่ไม่ดีเสพยาเสพติดบ้างตลอดตะเพื่อะเพินหนี้ลงลำโรงเรียนไปหาเที่ยวหาเล่นนะเธอเพราะสถานที่เลงลมมันเยอะสถานที่หลอกลวงใจมันเยอะทางนานผู้หญิงกับสารพัดซึ่งลูกผู้หญิงก็เป็นห่วงเป็นยายกลัวเขาจะหลอกจะลอ่อล่หลอนเขาจะนําพาไปในทางที่ไม่ดีไม่ชอบ ก็ท่านก็เป็นทุกข์กับเราเราก็เป็นทุกข์ถาถ้าเรามีความผิดอะไรเกิดขึ้นมาก็กลัวพ่อแม่จะลงโทษต้องเอาใจใส่พ่อแม่ใส่ละพัดทุกสิ่งทุกอย่างคนเราเกิดมาย่อมมีความผิดบ้างไม่อันใดก็อันหนึ่งพ่อแม่ท่านจะยอมลบลงโทษเลยได้ทุกเมื่อก็มีแต่ความผวาที่จะถูกลงโทษอันนี้มันทุกข์มันมีแต่ทุกข์กับทุกข์มันทุกข์จริงๆ จนแร้ตั้งเจ็บไข้ได้ดป่วยมันก็ทุกทุกทางกายทุกทางใจทรมานมาตั้งแต่วันเกิดจนถึงปัจจุบันแล้วความสุขมันยู่ตรงไหนนอกจากเราจะไปยึดเอาความทุกขม์มาเป็นความสุขเท่านั้นสิ่งเหล่านี้เรามาสอนกันบรรดาแม่ทั้งหลายก็ามาสอนลูกตลอดทุกสิ่งทุกอย่างละซึ่งเราได้ประสบมาเอามาเล่าสู่กันฟังว่ามันดียังไง แล้วเกิดมาแล้วมาวุ่นมาวายมาทุกข์ก็ตายไปตายแล้วก็มาเกิดใหม่เอากเกิดขึ้นมาแล้วก็มาทุกข์อีกก็ตายอีกตายไปแล้วก็เกิดมาใหม่ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะนั้นบัดนี้เป็นโอกาสอันดีแล้วพวกเราจะได้ดับทุกข์กันสักทีเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายคือลายกิเลสตัณหาบรรดากิเลสบรรดาตัณหาไอตัวพวกเนี้ยความยินดีคุยความยินร้ายเขาด่าก็เกลียด เขาชมก็ดีใจอะไรสุดแล้วแต่เอะไอจิตของเรานี่หุบผับบานบานดีใจเสียใจโลกกระทำประจําวันคือโลกกระทำมันเนี่ยมันมีแปดอย่างไฟกุศลส,สี่ไฟกุศลส,สี่มีเลือดมีลาศเสื่อมลาศมีลดเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์เส,ส,สริอมนินทาเขาก็มีกันอยู่เนี้ยวันหนึ่งวันหนึ่งเราก็ได้ประสบการณ์เนี้ยเขาเรียกว่าประสบการณ์ประจําวัน บางทีทําให้เราดีใจก็หัวเราะกันบางทีทําให้เสียใจก็ร้องไห้รือซึมก็สุดแล้วแจ้ถ้าเราหยุดต,ตกอยู่ใต้อํานาจของโลกกรรมสุดแท้แต่โลกกรรมจะลากไปโลกกรรมมาในลูกที่ดีก็ดีโลกกรรมมาในลูกที่ไม่ดีก็ไม่ดีโลกกรรมมันมีอํานาจเหนือเราเราอยู่ใต้อํานาจของมันมีวันต้องเกิดล่ําไปถ้าเราเหนือโลกกรรม สามารถรู้เท่าโลกกระทเห็นว่าโลกกระททั้งหลายเหล่านี้สิ่งทั้งพวงเหล่านี้เราปล่อยวางละได้เราถือว่ามันเป็นกฎประจำโลกเขาชมก็ดีเขาติก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดนั้นมันเป็นสมบัติประจำโลกมันหากมีอยู่อย่างนั้นทุกคนยอมได้รับทั้งชมและติมันเป็นเรื่องธรรมดาเรารู้เท่าสิ่งเหล่านี้ก็ปล่อยวาง สามารถปล่อยวางไนดะ้ดาเราก็ไม่กระเทือนชมเราก็ไม่กระเทือนได้ของที่พึงปรารถนาเราก็ไม่ดีใจฟุ้งเฟอ้อประสบสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาน่าเกลียดหน้ากลัวหน้าชังเราก็สามารถปล่อยวางไนดะ้ถือเป็นหลักธรรมดาถ้าเราสามารถรู้เท่าโลกกระทำและสิ่งกระทบมันจะหรือประสบการณ์ประจำวัน ถ้าเราทําได้เช่นนี้นั้นถือว่าเราเหนือโลกรกะทำแปดเราก็มีความสุขสบายวางเงินกันแล้วกันถ้าเราทําได้อย่างนี้โอกาสที่เราจะท้นทุกข์ได้ง่ายขึ้นต่อไปแล้วก็ไปมองดูจิตมันไปหลงเรื่องอะไรหลงรักหลงชังรักก็เรียกว่าหลงชังก็เรียกว่าหลงมันหลงรักมันหลงชังน่ะเราก็ลองลองเข้าไปพิจารณาดูสิมันน่ารักเพราะอะไร มันน่าชังเพราะอะไรไม่ใช่รักผิดตอกเลยไม่ใช่ชังผิดตอกเลยไม่ใช่กิเลสพารักพาชังลงอกเลยเราเข้าไปคุยกับใจของเราบ้างสิเอามันอย่างเงี้ยว่ากันอย่างเงี้ยเอามันอย่างเงี้ยเรื่อยๆไปทําอย่างเงี้ยตลอดวันถ้าไม่มีเหตุการณ์กระต่อมจิตที่อยู่ในวงแคบเอาพุโทโธเป็นคู่ของใจพุโทโธพุธโทโธเป็นคู่ของใจลมหายใจก็ออกเป็นนิมิตจุดที่ตั้งปลายจมูก หรือสัมผัสดะกล้าเหยียบลงที่พื้นของเท้าจะเดินจะก,กลมเอามันอย่างเงี้ยลองดูสิเหยิบสี่ชั่วโมงดันเนินกันอย่างเงี้ยเลื่อยไปเลื่อยไปเลื่อยไปกล้ารับรองเนื้อพันสาเดียวเราจะได้คุณทำคนทำที่ได้คืออะไรความชนะใจของเราเราย่อมจะสามารถชนะใจเราได้โดยไม่ปล่อยให้ใจเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติธรรมดาจับมากันกองจับมาชำระ ได้อย่างสมบูรณ์ทุกิริยาการแสดงออกนั้นต้องผ่านการกันกองด้วยสติปัญญาสัมปชัญญะปัญญาเรียบร้อยจริยานั้นคืออะไรการแสดงออกทางกายหรือวาจาเนั่นแหละทุกจริยาการกันกองไม่ได้แสดงออกโดยธรรมชาติธรรมดาอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่เราได้มาจากสมาธิของเรานั่นเองอันนี้เราได้แนๆ่ๆถ้าเราได้แค่นี้ใครเห็นใครก็ชอบ ไข่เห็นยญไข่กันนิยมมองแล้วเรียบร้อยเหมาะสมกับผู้มีธรรมดีกว่าผู้ได้คุณธรรมแบบนิมิตภายนอกสมบุกันชันสูงแต่จิราการแสดงออกดูไม่ได้แต่เขาก็บอกว่าอันนี้มันเป็นภายนอกมันละไม่ได้ไอเรื่องนิสัยเรื่องวาสนามันละไม่ได้เอาเรื่องนงินมาอ่านแต่าท้จริงหายชยนไในใจของเรามันสกรปรกเอง ใจของเราไม่ดีเองจึงบังคับกินิยาแสดงออกมาไม่ดีแล้วไปโยนในนุ่นเร,เรื่องบ้านเรื่องวัดเรื่องวัดาสนาเรื่องนิสัยนุ่นมันไม่ทุกอันนี้มันไม่ทุกเพราะนั้นก็คอยพวกเราตั้งใจแล้วก็สอนกันให้ดีแม่ทั้งหลายก็ได้ประสบการณ์มาพอแล้วก็สอนให้ลูกฟังบางสิไอสิ่งที่ต้องการนั้นต้องการจริงไหมในเมื่อได้มาแล้วทุกจะเพิ่มยังไงบ้างจะมีอะไรก่อให้เราเป็นทุกข์บ้าง ลองเล่าสู่กันฟังบางทีเราอยู่ดีๆนี่จะตำรวจทลายไปหาทุกเหลยอไปก่อทุกเหลือไปก่อพกก่อชาติได้ไงกันก็ลองคุยกันดูคุยกับบรรดากลูกๆแ,และน้องๆเ้าทั้งหลายเหล่านั้นให้เข้าใจตามสภาพความเป็นจริงแล้วต่อจากนั้นไปพวกเราก็จะมีกําลังใจบําเพ็ญต่อไปเราก็จะชนะใจของเราเองเราก็จะพ้นไปเสียจากทุกได้อันนี้เล่าสู่กันฟังนะ เอาวันนี้ก็เอาละแค่นี้คุยแค่นี้แล้วก็ขอให้คณะบรรดาแม่ชีลงสู่ข้างล่างบำเพ็ญตามเดิมพระภิสุสามเณรแด่งสองชั้นข้างล่างข้างบนเออเอาแบ่งกันเถอะแบ่งอนุปกให้ปริมาณมันน้อยลงจะได้สงบเอากันให้ดีกันลวกันเอาข้างล่างก็นิมนต์นะครับดูกันให้ดีเออ